สวัสดีแฟนบอลหงแดงทางช่อง Sport Monday ทุกท่าน อัปเดตข่าวใหม่ลิเวอร์พูลประจำวันที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันยี่สิบสาม โดยทีมงานขอเริ่มต้นข่าวแรกกันที่ Breaking News ลิเวอร์พูลเตรียมยื่นข้อเสนอขอซื้อตัวอเล็กซิส แม็คอัลลิสเตอร์อย่างเป็นทางการในวันนี้ สโมสรลิเวอร์พูลกำลังตกเป็นข่าวลือล่าสุดว่าทีมของพวกเขานั้นกำลังเตรียมที่จะยื่นข้อเสนอขอซื้อตัวอเล็กซิส แม็คอัลลิสเตอร์กองกลางทีมชาติอาร์เจนตินาเข้าสู่ทีมภายในวันนี้ หลังจากที่ก่อนหน้านี้ทางด้านของสโมสรลิเวอร์พูลนั้นก็ได้ยื่นข้อเสนอที่เป็นเงื่อนไขส่วนตัวให้กับทางด้านพ่อของอเล็กซิส แม็คอัลลิสเตอร์ซึ่งรับหน้าที่เป็นตัวแทนของลูกชายของเขานั้น และดูเหมือนว่าข้อเสนอที่ทางลิเวอร์พูลยื่นให้นั้นทางด้านของอเล็กซิส แม็คอัลลิสเตอร์นั้นก็ไม่ติดปัญหาอะไรเกี่ยวกับข้อเสนอดังกล่าวนี้ โดยล่าสุดได้มีรายงานจากทางด้านของกัสโตนิโดสายข่าวระดับ tier หนึ่งของอาร์เจนตินาที่ติดตามดีลการย้ายทีมของอเล็กซิส แม็คอัลลิสเตอร์อย่างใกล้ชิดได้ออกมาให้ข่าวว่า ในวันนี้ผมมีข่าวใหญ่เกี่ยวกับดีลการย้ายทีมของอเล็กซิส แม็คอัลลิสเตอร์จะมาบอกกับทุกคน นั่นก็คือทางตัวแทนของสโมสรลิเวอร์พูลนั้นกำลังเตรียมที่จะยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการให้กับทางสโมสรไบรตันพิจารณา หลังจากที่การเจรจาเงื่อนไขส่วนตัวกับนักเตะรายนี้ผ่านไปได้ด้วยดี โดยเชื่อได้ว่าถ้าหากลิเวอร์พูลยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการเข้าไปที่สโมสรไบรตันแล้วล่ะก็ข้อเสนอดังกล่าวนั้นมีค่าตัวที่ไม่ต่ำจนเกินไป ก็จะทำให้ไบรตันยินดีที่จะปล่อยตัวกองกลางรายนี้สู่ทีมลิเวอร์พูลแบบล่วงหน้า และการย้ายทีมในครั้งนี้ก็จะเกิดขึ้นในระยะเวลาอันรวดเร็วปานสายฟ้าแลบ โดยในตอนนี้ทางสโมสรไบรตันกำลังมองไปที่ค่าตัวจำนวนไม่ต่ำกว่า หกสิบ ล้านปอนด์สำหรับดีลการย้ายทีมของอเล็กซิส แม็คอัลลิสเตอร์ในครั้งนี้ และอาจจะมีการบวก add-on ส่วนเสริมตามความสำเร็จของนักเตะอีกนิดหน่อย และในตอนนี้ทางด้านสื่อหลายสำนักต่างก็มองไปในทิศทางเดียวกันว่าลิเวอร์พูลไม่น่าจะพลาดดีลการย้ายทีมในครั้งนี้อย่างแน่นอน และเชื่อได้ว่าดีลการย้ายทีมของอเล็กซิส แม็คอัลลิสเตอร์ในครั้งนี้ จะได้ย้ายมาสู่ทีมลิเวอร์พูลเมื่อไหร่นั้นก็ขึ้นอยู่กับเวลาแล้วในตอนนี้ ดังนั้นแฟนบอลลิเวอร์พูลในบ้านเราก็อดใจรอกันอีกนิด เพราะเชื่อได้ว่าข่าวการย้ายทีมในครั้งนี้จะมีปรากฏออกมาให้เห็นในวันพรุ่งนี้อย่างแน่นอน และถ้าหากดีลนี้ประสบความสำเร็จก็เตรียมรอชมการชูเสื้อของนักเตะรายนี้ได้เลยนะครับ ลิเวอร์พูลเตรียมแต่งตั้งชาบี้ อลอนโซ่เป็นกุนซือลิเวอร์พูลคนใหม่ต่อจากเจอร์เก้น คล็อปป์ อัปเดตรายงานข่าวล่าสุดเกี่ยวกับการสรรหาผู้จัดการทีมคนใหม่ของสโมสรลิเวอร์พูล ถ้าหากว่าในอนาคตเจอร์เก้น คล็อปป์จะอำลาทีมไปเนื่องจากหมดสัญญากับสโมสร โดยในตอนนี้ดูเหมือนว่าทางสโมสรลิเวอร์พูลนั้นกำลังมองไปที่ชาบี้ อลอนโซ่อดีตกองกลางเท้าช่างทองของลิเวอร์พูลที่ตอนนี้กำลังไปได้สวยกับบทบาทการเป็นผู้จัดการทีมของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นทีมดังแห่งลีกบุนเดสลีกาเยอรมัน โดยรายงานล่าสุดนี้มาจากนิวโจนสายข่าวชื่อดังจาก โก ดอท คอม ได้ออกมาให้ข่าวว่า ในตอนนี้ทางด้านของสโมสรลิเวอร์พูลนั้นได้ใส่ชื่อของชาบี้ อลอนโซ่เข้ามาเป็นหนึ่งในรายชื่อผู้จัดการทีมคนใหม่ที่มีโอกาสเข้ามารับสืบทอดตำแหน่งต่อจากเจอร์เก้น คล็อปป์ ในฐานะผู้จัดการทีมคนใหม่นั่นเอง หลังจากที่ตัวของชาบี้ อลองโซ่นั้นกำลังทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมกับทีมห้างขายยาไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นด้วยการรั้งอันดับที่หกของตารางคะแนนในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันในตอนนี้ ทั้งๆที่ตัวของเขานั้นเพิ่งจะเข้ามารับงานคุมทีมเป็นผู้จัดการทีมกับสโมสรแห่งนี้เพียงแค่ฤดูกาลแรกเท่านั้น โดยเป็นที่รู้กันดีว่าเจอร์เก้น คล็อปป์ผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลนั้นเหลือสัญญาอยู่กับสโมสรลิเวอร์พูลจนถึงปี สองพันยี่สิบหก หรืออีกเพียงแค่ สาม ปีเท่านั้น และในตอนนี้ก็ยังไม่ใช่เวลาที่จะมาถามว่าเจอร์เก้น คล็อปป์จะขยายสัญญากับลิเวอร์พูลต่อไปอีกหรือไม่ แต่ถึงอย่างนั้นทางด้านของบอร์ดบริหารลิเวอร์พูลก็ไม่ประมาทและมองว่าชาบี้ อลองโซ่นั้นมีความเหมาะสมด้วยประการทั้งปวงที่จะเข้ามาแทนที่ของเจอร์เก้น คล็อปป์ในอนาคต และถ้าจะเข้าไปถามทางด้านของชาบี้ อลองโซ่ว่าตัวของเขานั้นสนใจที่จะเข้ารับงานเป็นกุนซือใหม่ของสโมสรลิเวอร์พูลต่อจากเจอร์เก้น คล็อปป์หรือไม่นั้น มันก็ดูเหมือนว่าจะเป็นคำถามที่เร็วจนเกินไป แต่ถึงอย่างนั้นในตอนนี้ทางด้านของสโมสรลิเวอร์พูลนั้นก็ได้ใส่ชื่อของชาบี้ อลอนโซ่เข้าไปอยู่ในลิสต์รายชื่อของกุนซือใหม่ที่พวกเขากำลังเตรียมที่จะทาบทามถ้าหากเจอร์เก้น คล็อปป์หมดสัญญาและลาทีมลิเวอร์พูลไป แต่สำหรับในอนาคตแล้วตัวของชาบี้ อลอนโซ่นั้นจะตัดสินใจเข้ามารับงานเป็นกุนซือลิเวอร์พูลแทนที่ของเจอร์เก้น คล็อปป์หรือไม่นั้นก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับ แต่สำหรับเจอร์เก้น คล็อปป์ตอนนี้ตัวของเขานั้นเหลือสัญญากับลิเวอร์พูลอีกถึงสามปีเต็ม ดังนั้นไม่ต้องเป็นห่วงว่าเจอร์เก้น คล็อปป์นั้นเตรียมที่จะลาทีมในเร็วๆนี้อย่างแน่นอน เพราะเรื่องนี้มันไม่มีทางเกิดขึ้น เพราะที่ผ่านมานั้นเจอร์เก้น คล็อปป์นั้นก็เคารพในสัญญาของตัวเองและอยู่จนครบสัญญามาโดยตลอดนะครับ แฟนหงส์จืดสนิท นิโคโล บาเรล่าให้สัมภาษณ์ว่าสนใจย้ายไปค้าแข้งกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมากกว่าลิเวอร์พูล สโมสรลิเวอร์พูลทีมดังแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษอาจถึงเวลาที่ต้องทบทวนตัวเองอีกครั้งว่าสโมสรของพวกเขานั้นยังเป็นสโมสรที่ยิ่งใหญ่และเป็นสโมสรชื่อดังอยู่เหมือนเดิมอีกต่อไปหรือไม่ หลังจากที่ล่าสุดนั้นทางด้านของนิโคโล บาเรล่าสตาร์กองกลางทีมชาติอิตาลีและของสโมสรอินเตอร์มิลาน ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ล่าสุดโดยกล่าวว่าสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นเป็นสโมสรที่ยิ่งใหญ่และมีชื่อเสียงโด่งดังมากกว่าสโมสรลิเวอร์พูล และเรื่องนี้เองทำให้แฟนบอลลิเวอร์พูลจำนวนมากต่างออกมาตั้งข้อสังเกตว่านิโคโล บาเรล่านั้นรู้จักสโมสรลิเวอร์พูลดีพอหรือยัง โดยทางด้านของนิโคโล บาเรล่านั้นได้ออกมาให้สัมภาษณ์เรื่องนี้กับทางด้านของสกายสปอร์ตหลังจบเกมการแข่งขันฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบรองชนะเลิศที่ทางด้านของสโมสรอินเตอร์มิลานนั้นสามารถเอาชนะสโมสรเอซีมิลานทีมคู่แข่งร่วมเมืองไปได้สองประตูต่อศูนย์เมื่อช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมา จนทำให้ในตอนนี้สโมสรอินเตอร์มิลานนั้นกำลังอยู่ในเส้นทางที่สดใสที่จะผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศของศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลนี้ โดยหลังจากที่เกมการแข่งขันนัดนี้สิ้นสุดลงทางด้านของนิโคโล บาเรล่าก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์โดยกล่าวว่าผมมีความคิดที่จะย้ายออกจากอินเตอร์มิลานเพื่อไปหาความท้าทายใหม่ในอาชีพการค้าแข้งหลังจบฤดูกาลนี้ แน่นอนว่าทั้งสโมสรลิเวอร์พูลและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นต่างเป็นสโมสรที่ยอดเยี่ยมด้วยกันทั้งคู่ แต่ถ้าให้ผมเลือกผมก็คงเลือกเล่นให้กับสโมสรที่ยิ่งใหญ่กว่าและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นก็คือสโมสรที่ผมมองว่าเป็นสโมสรที่ใหญ่กว่า และจากบทสัมภาษณ์ในครั้งนี้นี่เองทำให้หลายฝ่ายมองว่าลิเวอร์พูลอาจจะหมดโอกาสที่จะคว้าตัวนิโคโล บาเรล่าเข้าสู่ทีมในช่วงหลังจบฤดูกาลนี้ก็มีความเป็นไปได้ นั่นก็เพราะว่าตัวของนักเตะรายนี้น่าจะชื่นชอบในสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมากกว่าสโมสรลิเวอร์พูล ดังนั้นต้องมารอดูกันต่อไปว่าเมื่อตลาดหน้าร้อนเปิดทำการนั้นนิโคโล บาเรล่าจะเลือกย้ายซบสโมสรไหนกันแน่ Sport Monday อัปเดตข่าวลิเวอร์พูลสดใหม่รวดเร็วทุกวัน ฝากกดติดตามกดถูกใจกดแชร์และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ